ครับก็สวัสดีครับน้าตี๋ฟิชชิ่งครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่หมายธรรมชาตินะครับหมายนิปปอนหมายมหาชนของเรานี่เองนะครับ กับ ภารกิจ คอนเทนต์ตกปลาห้านาทีได้ปลากี่ตัวนะครับใช้เวลาภายในห้านาทีนะครับว่าจะได้ปลาทั้งหมดกี่ตัว ก็เป็นคอนเทนต์ที่กดดันตัวเองนิดนึงนะครับ การหาปลาให้ได้ภายในห้านาทีก็ ไม่ง่ายเลยนะครับสำหรับผม นิ่ง ไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น ครับมาลุ้นต่อครับที่ไม้นี้ครับ โดนนะครับโดนนะครับ โดนนะเนี่ย นี่นะครับโดนนะครับ โดนนะครับ <laughs> แต่ก็ ไม่ได้เข้าปากนะครับ โดนตรงจมูกเขานะ ก็แสดงว่าเขาเข้าเหยื่อแต่ว่าไม่ได้กินเหยื่อแล้วเหยื่ออาจจะละลายก่อนด้วยนะครับก็เลยทำให้ ตัวเบ็ดไม่ได้เข้าปากนะครับผมอ่ามาลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันต่อนะครับ โดนตรงไหนไม่สำคัญนะครับขอแค่โดนก็ถือว่าโดนแล้วนะครับ เนี่ยเป็นอาการแบบว่าซึมซึมเบาๆอีกแล้วนะครับ อาการซึมซึมเบาๆอีกแล้ว ตอนนี้ผมเปลี่ยนชิ่งเป็นสาย พี อี สั้นๆนะครับใช้เป็น พี อี ดูครับ สั้นๆมันน่าจะไม่มีผลกับ กับการยืดหยุ่น